Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
คอย
กลับ กลับเลย ชมปากเปล่า
เก่งมาก คอย เก่งมาก
คอย
คอย เก่งมาก คอย
อ่า อันนี้รูปหัว อันนี้ผมให้หกสิบเปอร์เซ็นต์
มาก
มันไม่ขยับจริง แต่ความใส่ใจแม่งเป็นศูนย์
เก่งมาก
อันนี้ก้มหน้า ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร
นั่ง
อ่า แล้วก็คอย
คอย
เราจะเอาเขาว่าเขาเปิดใจกับเราไหม เขามองเราขนาดไหน
เก่งมาก
ขออีกทีได้ไหมอ่ะคอย ดึงเข้ามา ดึงปุ๊บ นั่ง
นั่ง
คอย เก่งมากอ่า
คอย
เนี่ย eye contact เนี่ย ต้องการอย่างนี้ อ่ะ ชม
เก่งมาก
ชมเลย อ่า อ่า คุณก้อยลองดู เรามาอยู่ที่เดิมก่อน ถ้าสมมติมันข่วนมากแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคเนี่ย ก็เดินหรือจะ walk เลย คุณบอสคุณบอสระยะทิ้งระยะหน่อย อ่ะ ไกลไกลอยู่บริเวณผมดีกว่า อ่า อยู่ใกล้ไปแล้วครับ เดี๋ยวไอ้ snow มันจะมันจะปรวน อ่ะ คุณก้อยไปเลยครับ หนึ่งเซตสามรอบไปเลยครับ แต่ขากลับมีปัญหานิดหน่อย อ่ะ นี่ว่าสวย สวยเลย อันนี้สวย สวยอยู่แวบเดียว อ่ะ แล้วหยุดนะครับ ไม่ล้ำหน้าอยู่ซ้ายมือ ลองดู ไม่เป็นไร การยอมรับของเขาเกิดขึ้นจากตัว snow เอง ไม่ใช่กับการบังคับนะครับ เรียบร้อย เห็นไหม ยอมรับและเครียด
เก่งมาก
คอย
คอย
เถิบ นับหนึ่งกลับเลย ชม
เก่งมาก
อีกสองทีครับ
คอย
ครั้งที่สามค่อยจับตัวเนาะ
เก่งมาก
สวยครับ คอย
คอย
อ่า ลูบหัวสองทีนะ
เก่งมาก
อ่า นิดเดียว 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 เดี๋ยวมันโดด เห็นปะเห็นปะมันจะจำปะ
มันจำท่า
จะจำ อ่า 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 อันนี้เป็นคน เป็นการบอกกันว่ามันเข้าใจแล้วมัน perfect ขนาดไหน วัดจากตัว snow
เออ
อ่า snow เป็นตัวบอกทั้งหมด ถ้ามัน perfect มันจะบอกเองว่าสภาพนี้มันคือ perfect ไม่ต้องไปเดา นะครับ หมาเฉลยคำตอบทุกวินาทีอยู่แล้ว
คอย เก่งมาก คอย คอ เก่งมาก คอย เก่งมาก
ชมสองที่ โอเค ธรรมดาแล้วถ้าหมามัน sincere ครับ หรือว่าเราเริ่มเอาอยู่อ่ะ เห็นเห็น space ที่เขาอยู่ระหว่างคุณก้อยไหมครับ เขาจะเว้นของเขาเอง เขาจะไม่โดนตัวของเขาเอง แต่หมาหลาย ๆ ตัวที่เราเห็นไม่ว่าบ้านเพื่อนหรือหมาที่เราเลี้ยงครับ อยู่ ๆ ก็แบบ นึกออกไหมเบียดชนถูเพื่อให้เราจับกอดเนี่ย เห็นปะรู defense น่ารักไหม อ่าอย่างเงี้ยน่ารัก ถามว่าเราเล่นได้ไหมได้ แต่เราต้องเรียก permit จากเราคำสั่งจากเรา ถ้าเราไม่สั่งเขามีหน้าที่แค่ stand by มอง แล้วก็เว้น space ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?